พระขุนแผนองค์นี้นะครับ ผมได้มาก็ปีช่วง ก่อนฟองสบู่จะแตก นะฮะก็คือประมาณปี 38 39เนี่ยประมาณเนี่ยฮะ40เนี่ยผมจำประมาณนี้ได้ จาก คนงานก่อสร้างซึ่งเป็นผู้รับเหมาช่างก่อปูนฉาบปูนนะฮะ ให้กับโครงการ ที่ผมเป็นเจ้าของโครงการ อยู่ที่รังสิตคลอง3นะฮะ ในสมัยก่อนนั้นเขาจะเลี่ยมกรอบกันน้ำไว้นะฮะพลาสติกแล้วก็แขวนด้วยเชือกล่ม ผมก็ได้เช่าบูชามาเพราะผมชอบขุนแผนอยู่แล้วเพราะผมมีขุนแผนใบพุทราอยู่ นะนี่ฮะดูสังเกตที่หู ผมก็แกะกรอบออกนะฮะเพื่อจะส่องพระทำความสะอาด นี่ฮะ จมูกดูตานะฮะดูเม็ดตาครับ คิ้ว จมูกคิ้วเนี่ยจะเป็นตัวเป็นเหมือนเขาเรียกว่าลูกยางนะฮะลูกยางที่มันปลิวลงมาจากท้องฟ้านะจากต้นไม้นะฮะ นี่นะฮะ จะต้องเป็นแบบตัววีนะฮะ นะครับ นี่ฮะหูด้านนี้นะฮะ จะต้องไม่ถึงเส้นซุ้มนะฮะ ส่วนฝั่งด้านซ้ายนี่จะถึงเส้นซุ้มนะฮะ พระเกศสะบัดสวยงามครับ ใบช่อนี่นะฮะต้องมีฝั่งละ6ตรงกลาง1เป็น7นับอย่างเงี้ยนะ1 2 3 4 5 6แล้วก็7จะต้องเท่ากัน แต่ถ้าเป็นถอดพิมพ์ที่เป็นของไม่ใช่ไม่ถึงยุคนะฮะก็จะเป็นฝั่งหนึ่ง6ฝั่งหนึ่ง7นะครับ นะฮะ สวยงามครับแล้วมาดูฮะมาดูสังคตินะฮะ เส้นสังคติเนี่ยคมชัดเลยนะฮะต้องเป็นเส้นคู่นะฮะเป็นเส้นคู่แล้วต้องเป็นร่องนะฮะ นะโดยเฉพาะสังคติด้านในเนี่ยจะต้องเป็นสันคมเลยนะฮะแล้วก็ ชายจีวรอักษะเนี่ยนะฮะจะต้องเป็นเส้นเหมือนกัน นะครับดูฮะ เหมือนรอยแกบนะฮะเหมือนรอยเผาแกบ นะฮะ นี่ดูครับมือเนี่ยนะฮะนิ้วมือต้อง3นิ้วจะต้องเห็นชัด นิ้วมือทั้ง3นิ้วต้องเห็น นิ้วจะมีอยู่3นิ้วนะฮะนะครับ นะแล้วก็สังกติจะต้อง จดตรงฝ่ามือเนี่ยนะฮะจะสวยงามมาก นะ ตำหนิอีกตำหนิจุดสำคัญคือพิมพ์นี้นะฮะตรงอาสนะเนี่ยนะฮะลองนั่งเนี่ยนะฮะจะต้องมีเส้นวิ่งเล็กๆนะฮะเส้นวิ่งเล็กๆเหมือนเส้นลวดนะฮะวิ่งเล็กๆนะฮะเป็นรอยพิมพ์เขาเรียกเส้นบังคับพิมพ์นะฮะเนี่ย สังเกตนะฮะเนี่ยจะเป็นวิ่งเล็กๆไปเลยนะฮะ ยาวมาเลยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นถ้าติดชัดๆนะฮะ ส่วนตำหนิอีกจุดหนึ่งนะฮะตรงระหว่างข้อศอกเนี่ยนะฮะ กับเส้นเสาซุ้มเนี่ยจะมีเนื้อเกินเนื้อแตกเป็นติ่งแหลมๆเกินออกมา ทุกองค์นะฮะจะต้องมีแบบนี้นะครับ ทุกองค์จะต้องมีแบบนี้นะฮะ ถึงจะจับต้องได้ ของใครแท้ไม่แท้ผมไม่สนใจนะฮะ ของใครแท้ไม่แท้ผมไม่สนใจแต่ของผมเป็นแบบนี้ ซึ่งตรงกับพุทธลักษณะพุทธศิลป์นะฮะ ของพิมพ์ขุนแผน นะครับบ้านกลางนะครับนี่ฮะ ข้อเท้าจะต้องมีกำไลข้อเท้าสองเส้นนะฮะทั้งข้อเท้าบนและข้อเท้าล่างนะครับ มาดูด้านหลังกันครับ นี่ฮะด้านหลังนี่นะฮะนี่ครับจะต้องมีเม็ดมวลสาร นะฮะส่วนผสมต่างๆนะฮะนี่ฮะ มีรอย เขาเรียกว่าเหมือนหลุมศพด้วยนะฮะเป็นสี่เหลี่ยม จากเกิดจากการหลุดร่อนของมวลสารก็ดีหรือมวลสารยังไม่หลุดร่อนก็ดีมวลสารขาวๆเนี่ยนะฮะเนี่ย จุดสังเกตต้องมีตัวมวลสารขาวๆนะฮะ ตัวนี้สำคัญที่สุดเลย นะฮะถ้าไม่มีเนี่ย ผมก็ ถ้าเป็นเซียนอื่นอาจจะพูดอย่างอื่นไปผมไม่สนใจ แต่ของผมต้องแบบนี้จากที่ผมศึกษาตำรามานะฮะเนี่ยด้านข้างก็มีฮะเนื้อขาวเห็นไหม เนี่ยเป็นผงขาวๆนะครับผงขาวๆเห็นไหมฮะด้านหน้าก็ต้องมีนะฮะเนี่ยด้านข้างด้านนั้นนี่เพราะว่าเกิดจาก การเผาอ่ะเผาดินเนี่ยนะเหมือนอิฐมอญเวลาเราเผาเนี่ยมันจะมีสีดำสีเหลืองสีส้มสีขาวแกบอ่ะนะฮะนี่ฮะเนี่ยด้านหน้านะฮะตรงหน้าแข้งนะฮะก็จะมีสีขาวๆเห็นไหมครับเนี่ยสีขาวๆ จะต้องมีนะฮะ เนี่ยจะต้องมีส่วนผสมด้านหน้าและด้านหลัง ส่วนผสมจะต้องเหมือนกัน นะครับซึ่งต่างกับจากสมเด็จนะฮะ นี่ครับดูครับคมชัดไหมฮะ ดูเหลี่ยมมือเหลี่ยม อักษะต่างๆเส้นเสาซุ้ม นะเส้นซุ้มลายกระหนกนะฮะพักกันเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างเนี่ยนี่ฮะเส้นด้านข้างนะ เส้นบังคับพิมพ์เนี่ยเห็นชัดเลยนะฮะ เห็นชัดเลยฝั่งด้านนี้นะฮะเพราะว่าตัดเหลื่อมไปนะฮะตัดเหลื่อมออกมาเส้นบังคับพิมพ์จะชัดนะฮะ เนี่ยเส้นบังคับพิมพ์ฮะวิ่งยาวลงมาเลยนะฮะจนเสาเส้นซุ้มเลยนะฮะจนเสาซุ้มเนี่ย นี่ครับมาดูด้านข้างเห็นไหมฮะด้านข้างชัดไหมปากจูเลยนะครับสันจมูกคิ้ว ตาเห็นไหมฮะตาชัด นะฮะเนี่ยต้องเห็นคมชัดแบบนี้นะฮะจะไม่เบลอนะฮะ จะไม่เบลอถ้าไม่ผ่านการใช้จะไม่เบลอองค์นี้นะฮะที่ผมบอกว่าเขาอยู่ในกรอบพลาสติก มันจึงไม่มีผ่านการสัมผัสไง มันจึงไม่เบลอมันจะต้องเห็นคมชัดแบบนี้นะฮะนี่ภาพนิ่งนะฮะจะไม่เบลอนะฮะ เหลี่ยมทุกอย่างสันเส้นสายจะต้องชัดแบบนี้ครับ